Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ก็สวัสดีชาวมาสไรเดอร์ ชาวเซนไต ชาวโทคุทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับจุดกำเนิดของมาสไรเดอร์สุดป่าเถื่อนมาสไรเดอร์อามาซอน ถ้าพร้อมจะรับชมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาสไรเดอร์อามาซอนหรือร่างมนุษย์ของเขาคือไดสุเกะยามาโตะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของดรยามาโมโตะ วันหนึ่งเขาได้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เครื่องบินตกที่แอฟริกา และถูกชุบเลี้ยงมาที่หมู่บ้านในแอฟริกาหมู่บ้านหนึ่ง แล้ววันหนึ่งยักษ์สิบหน้าได้มาบุกเพื่อจะมาชิงกำไลแขนกีกี้ไป แล้วผู้เฒ่าบาโก้ก็ได้ดัดแปลงไดสุเกะให้เป็นอามาซอน เพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกจากพวกองค์กรของยักษ์สิบหน้า อามาซอนนี่โด่งดังมากความดิบเถื่อนนี่เข้าตาโปรดิวเซอร์ จนทำให้คลอดลูกหลานอีกหลายตัว ทั้งอเมซอนซิกมา อเมซอนโอเมก้า อเมซอนอัลฟา อเมซอนนีโอ ถ้าอยากรู้ไปยังไงก็ไปติดตามได้ในซีรีส์ Mask Rider Amazon